สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกนะครับในภาค 2 ของการสร้าง GlideApp เป็นเกมคำถามง่ายๆนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ GlideApp ที่เราสร้างเอาไว้ใน EP 1 นะครับ ใน EP 2 เราจะมากำหนดคุณสมบัติมากำหนดปุ่มในการประมวลผลคะแนนนะครับ จากหน้าจอนี้นะครับ เราจะเพิ่มปุ่ม show score เข้ามานะครับ ทางด้านซ้ายมือ ตรงเครื่องหมายบวกกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเลือกในกลุ่ม button นะครับ เลือกไปที่ button มันก็จะได้ปุ่มเพิ่มเข้ามา 1 ปุ่มทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือ ตรง title นะครับ ตรง title กดลงไปตรงจุด 3 จุดนะครับ แล้วเลือกเป็น custom จากนั้นตรงนี้ให้พิมพ์ข้อความลงไปว่า show score show score นะครับ ทางด้าน action ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น link to screen นะครับ เปลี่ยนเป็น link to screen link to screen นะครับ เสร็จแล้วตรง data ตรงนี้เป็นคำตอบนะครับ เป็นคำตอบ ปุ่มก็จะเข้ามาทางด้านนี้แล้วต่อไปตรงนี้เราก็จัดเรียงใหม่ก็เอาปุ่มขึ้นไปข้างบนให้ผู้พัฒนาอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เราออกแบบปุ่ม show score เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำเฉลยกันนะครับ เราก็จะมาทำเฉลยกัน ที่ด้านบนนะครับ ตรงปุ่มเนี้ยนะครับ ตรงปุ่มนี้ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่ตารางการทำงาน มีชีตให้เลือกอยู่2ชีตกดไปที่ชีตคำตอบนะครับ กดไปที่ชีตคำตอบ ทางด้านขวามือนะครับ ตรงเครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ตั้งค่าข้อที่ 1 เป็น A1 ตรงนี้เลือกเป็น column type เลือกเป็น if then else นะครับ ส่วนตรงชื่อสกุลเปลี่ยนเป็นข้อ 1 is ตรงนี้ตรงด้าน ขวามือ enter value ตรงนี้ ก็ไปดูเฉลยนะครับว่าเฉลยข้อที่ 1 เราเฉลยเป็นข้อไหน คำตอบข้อที่ 1 ข้อที่ถูกคือข้อ A ตรงนี้เราก็มาเปลี่ยน เราใส่ตรงนี้เป็น A เป็นตัว A ถ้าเป็นภาษาไทย เราจะทำเป็น choice เป็นกขคงเราก็ใส่กขคงตรงนี้เราทำเป็น A B C D เราก็ใส่ A B C D then ตรงนี้คำตอบข้อนี้มีกี่คะแนนสมมุติมี 1 คะแนนก็ใส่เป็น 1 นะครับ เสร็จแล้วก็ done ออกไป ทำแบบนี้ไปให้ครบ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 2 ก็จะเป็น A2 ตรงนี้ก็จะเป็น if then else ตรงนี้เป็นข้อ 2 เฉลยข้อที่ 2 ก็คือ ตัว C นะครับ monitor ตัว C ตรงนี้เราก็ใส่ตัว C ลงไป enter value ตรงนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ done ต่อไปข้อ 3 บวกเข้ามาอีก ตัวนี้ก็จะเป็น A3 นะครับ A3 เสร็จแล้วตรงนี้เลือกเป็น if then else ตรงนี้กดเลือกเป็นข้อ 3 เฉลยข้อ 3 ก็คือคีย์บอร์ดตัว B นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นตัว B ลงไป enter value ตรงนี้ก็เป็น 1 นะครับวันนี้ข้อ 3 โอเค done ต่อไปข้อ 4 บวกเข้ามาอีก ตรงนี้ก็จะเป็น A4 text ตรงนี้เลือกเป็น if then else คำตอบที่ถูกต้องตรงนี้คือข้อ 4 RAM ตัว D นะครับตัว D เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ตัว D ลงไป อันนี้เป็น 1 นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นข้อ 4 กด done ต่อไปข้อสุดท้ายเป็น A5 ตรงนี้เป็น if then else ตรงนี้เป็นข้อ 5 ตรงนี้เป็นเฉลยข้อ 5 ก็คือตัว A นะครับ ตัว A ตรงนี้ก็ใส่ A ลงไป ตรงนี้ enter value ก็เป็น 1 นะครับ done เสร็จแล้วก็จะมีสรุปคะแนนนะครับ รวมคะแนนกดบวกเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ใส่เป็น score ตรงนี้เป็นเลือกเป็นคอลัมน์ type เป็น math นะครับ เป็น math คณิตศาสตร์math นะครับ ต่อไป ผลรวมก็คือเอา A1 ถึง A5 บวกกันนะครับ ก็จะเป็น A1 บวก A2 บวก A3 บวก A4 บวก A5 โอเค ตรงนี้ทศนิยมใส่เป็น 1 นะครับ ตรงนี้การแสดงผลตรงนี้เราจะให้ข้อความที่ปรากฏก็คือคำว่า score score ให้ตัวคะแนนมาแสดงหลังคำว่า score นะครับ กดตรง display นี้ออกนะครับ แล้วก็ done เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ กลับมาที่หน้าแอป ทีนี้ลองเล่นดูนะครับ ไปที่ Start กรอกชื่อลงไป กรอกชื่อสกุลเสร็จแล้วก็ลองเลือกดูนะครับ A C Monitor B Keyboard D RAM A เสร็จแล้วส่ง Submit นะครับ แล้วก็ไปดูคะแนนนะครับ คนสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ คนสุดท้ายเข้ามาแล้วอันนี้ส่วนหน้านี้ก็คือที่เรา ออกแบบโดยการเอาภาพสรุปเข้ามาใส่เข้าไป เดี๋ยวจะ ทบทวนในหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหน้านี้ มันก็จะมีอันนี้คือส่วนของภาพเดี๋ยวลบออกก่อน อันนี้คือส่วนของชื่อ อันนี้คือส่วนของคะแนน ในหน้าแสดงผลสรุปตรงนี้นะครับ กดบวกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาภาพมา นะครับ ภาพที่เราออกแบบเอาไว้หน้าสรุปก็คือตรงนี้คลิกขวารับลิงก์ คลิกขวารับลิงก์ คัดลอกลิงก์เสร็จ จากนั้นมาวางลงตรงนี้นะครับ คลิกขวาที่ลงไปตรงสามเหลี่ยมเลือกเป็น from URL แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น1:1 จากนั้นไปเอา เทคมานะครับ กดบวกเข้าไปอีก เลือกเป็นเทค เอาชื่อสกุลมาก่อนนะครับ ชื่อสกุลตรงนี้เลือกเป็น อันใหญ่สุดก็แล้วกันนะก็จัดตำแหน่งอยู่ตรงกลาง ต่อไปไปเอาเทคมาอีกนะ เพื่อให้แสดงคะแนนนะครับ กดลงไป ที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสกอร์ เลือกเป็นสกอร์ ตรงนี้ก็ จัด ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งตรงกลาง สกอร์มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ กดกลับไปที่หน้า อันนี้ก็คือแสดงเป็นรายการรายละเอียด หรือเป็นรายการย่อยก็ได้นะครับ อันนี้เราก็เลือกรูปแบบได้นะครับ ทีนี้การ เผยแพร่นะครับ การเผยแพร่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ มีคำว่าแชร์ กดไปที่แชร์นะครับ มันก็จะมี QR code แล้วก็มีลิงก์ให้นะครับ ตรงนี้เราก็เอาไปเผยแพร่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้คือการสร้างแอปง่ายๆจาก GlideApp นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ